ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนมีวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ นางประภารัตน์ มโนพงษ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ประวัติด้านการศึกษา จบปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต เอกสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประวัติการรับราชการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงเรียนบ้านเขาขวาง ตำบลโคกสลุง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดลพบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านซับสนุน ตำบลซับสนุน อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี รวมอายุราชการ สิบเอ็ด ปี หนึ่ง เดือน การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ชั่วโมงการปฏิบัติงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง โดยมีชั่วโมงการสอนรวม สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง งานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคล สอง หัวหน้างานทะเบียนและวัดผลประเมินผล สาม ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สี่ ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริต ห้า ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านซับสนุน โดยร่วมประชุมกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนางานด้านวิชาการของโรงเรียนอย่างมีระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร ประเมินและปรับปรุงหลักสูตร ให้สอดคล้องกับบริบทและนโยบายของโรงเรียน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถเลือกออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ ประเมินผล และพัฒนาสื่อนวัตกรรม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้คำปรึกษาร่วมกัน ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้เต็มศักยภาพ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมินจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โดยมีผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดห้องเรียน รักษาความสะอาดห้องเรียน สร้างบรรยากาศให้เหมาะสมกับการเรียนรู้อย่างมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในชั้นเรียน ได้เยี่ยมบ้านพบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง ดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ เอาใจใส่ ส่งเสริมนักเรียนได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพ การพัฒนาตนเอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ห้าสิบหก ชั่วโมง ดังนี้ หลักสูตรการอบรมออนไลน์ การจัดการเรียนรู้ วิทยาการคำนวณ สำหรับครูประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม หลักสูตรการอบรมออนไลน์ การจัดการเรียนรู้ วิทยาการคำนวณ สำหรับครูประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อบรมหลักสูตรออนไลน์ หลักสูตรลดความเสี่ยงภัยพิบัติธรรมชาติ และการปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลง สภาพภูมิอากาศ สำหรับบุคลากรในสถานศึกษา มูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย ผู้ขอรับการประเมิน มีการพัฒนาตนเอง ร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและทางวิชาการ มีการศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพอยู่อย่างสม่ำเสมอ โดยเข้าร่วมอบรม ประชุม สัมมนาทางวิชาการ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนางานให้สามารถประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการและวิชาชีพ นำไปจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้งานที่รับผิดชอบ ประสบผลสำเร็จ และภาคภูมิใจดังนี้ เป็นครูผู้ดำเนินโครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง โรงเรียนขยายโอกาส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ได้รับการคัดเลือกกิจกรรมนวัตกรรมสร้างคนดี ประเภทครู ระดับดีเยี่ยม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ได้พัฒนาและผ่านการรับรองให้เป็นห้องเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง มีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ในกิจกรรมถอดบทเรียน โครงการโรงเรียนสุจริต ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณทุกคำแนะนำ ทุกข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน ช่วยวางรากฐาน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนในการเรียนชั้นต่อๆไป ขอขอบพระคุณค่ะ